สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับ เกี่ยวกับ ความคืบหน้าของบอนสีนะครับ ในช่วงที่อากาศกำลังแปรปรวนนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ <coughs> มาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เศรษฐีสุพรรณเนาะ แล้วก็เป็นบอน ใบไผ่นะครับ แล้วก็เป็นบอนกาบนะฮะ สวยงามนะครับ อันนี้กลุ่มนี้เป็นลูกไม้นะครับ ให้ดูเลยนะครับ ให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะครับ ถามว่า ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างตอนนี้บอนนะครับ ราคาเป็นยังไงนะครับ ก็ยังไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เสน่ห์ของอีก บอนอีกชุดหนึ่งก็คือกลุ่มชายชนนะ <coughs> นะครับ ชายชนนี่จะสวยงามนะครับ เขาจะเป็นบอนป้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ คือถ้าเป็นสีนะความด่างความอะไรมันจะ น้อยมากนะครับ แต่ว่าถ้าเปิด เขามีตัวแทรกๆเข้ามานะครับ อย่างสีแดงเงี้ยนะครับ หรือว่าเอกลักษณ์ของใบเขานะครับ จะเห็นความสวยงามเลยนะครับ คือเขาจะแบ่งกันชัดเจนนะ จะไม่มีแต้มตรงนู้นแต้มตรงนี้นะครับ นี่มาดูนะครับ อันนี้เป็นบอนลูกไม้นะครับ ตอนนี้จะเปิดๆนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพชรสีกำลังแทงหลอดมาดังเลยนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ บอนด่างไม่ด่างนะครับ หลอดขาวขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้ได้ใบขาวมากโอ้โหนะครับ ซึ่งจะต่างกันมากเลยนะฮะ ให้ดูนะครับให้ดู ความสวยงามของบอนนะครับ ราคายังดีนะฮะ ความนิยมไม่ตกนะครับบอนนะครับเพียงแต่ว่าคนเลี้ยงต้องเอาใจใส่นิดนึงนะฮะ กลุ่มนี้จะเป็นชมพูทวีปแล้วก็ มัฆวานรังสรรค์นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเมืองใหม่เนาะนะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม แล้วก็มีเพชรเจ็ดสีนะครับลุ้นด่างลุ้นป้ายนะครับ มิ่งมงคล มิ่งมหามงคลก็มีนำสีโชคเงี้ยครับ สีเบญจรงค์พวกนี้นะครับ ทวีพรทวีพรนี่มาจากตัวกลายพันธุ์ของ ชายชนนะครับ ให้ดูชัดเจนเลยนะครับ สวยงามนะฮะตัวนึงนะครับ ถามว่าใส่ดินยังไงใส่ปุ๋ยยังไงนะครับผมไม่ค่อยใส่ปุ๋ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นดินใบก้ามปูนะครับ ดินใบก้ามปูผสม ใบก้ามปูผสมดินนะครับ ใบก้ามปูประมาณ 80% นะครับ ส่วนดินก็ประมาณสัก 20% เนาะนะครับ ใบก้ามปูบางทีถ้าคนที่ไม่ได้หมัก มีใบแห้งๆมาเอาไปตากแดดก่อนผสมเนี้ยผสมดินแล้วไปตากแดดนะครับ แล้วก็ผมจะไม่มีเครื่องนะผมก็ใช้มือขยำขยี้นี่แหละให้มันแบบ ใบกรอบๆปุยๆนิดนึงนะแล้วก็มาลง กระถางปลูกเลยนะครับ แต่ต้องตากฆ่าเชื้อฆ่าอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จะทำให้บอนสวยงามนะครับ ไม่เป็นเชื้อรานะครับ อันนี้ที่มาดูนะครับ กลุ่มกำลังอนุบาลนะตู้นี้จะพังไปตอนที่ช่วงหน้าหนาวนะโหยุบเกือบหมดนะครับ เกิดจากการไม่ได้เปลี่ยนดินนะครับ แต่พอเปลี่ยนดินนะครับโอ้โหแทงหลอดแทงอะไรขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับ ให้ดูนะครับสวยงามนะครับ อันนี้จะเป็นนกยิบนะครับ นกยิบนี่ก็ใบใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็นตู้บอนที่อนุบาลอยู่นะครับ ดูนะครับ นกยิบนะครับตัวนี้นะครับ ให้ดูเลยนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มเลี้ยงบอนที่เลี้ยง นอกตู้นะครับมาดูนะครับ ผมจะเลี้ยงอย่างนี้เลยนะครับ ดูนะครับผมอันนี้เป็นเสือพานนะครับ และเป็นกลุ่มลูกไม้นะครับ รู้สึกจะมีหนอนแล้วมั้งเนี่ยว่าแล้ว <laughs> นี่นะครับเลี้ยงนอกตู้ต้องระวังอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องหนอนเนาะนะครับ ใบจะขาดเลยนะครับ เสียดายมาก เราต้องดูใต้ใบประจำนะครับเห็นไหมครับ เขาเริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มมาแล้วนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ ไม่งั้นหมดนะครับ เขาจะออกกินกลางคืนนั้นจะเหลือแต่ก้างนะ <laughs> นะครับ ดูใต้ใบนะครับดูใต้ใบ นะครับ เนี่ยครับมาแล้วครับ พอฝนลงก็อย่างนี้แหละครับ ต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าใบอย่างนี้ก็เด็ดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ เขาจะได้ไม่เป็นภาระในการแย่งกันดูดซึมส่วนนะพวกอาหารนะฮะ สวยงามทำใบใหญ่นะครับ ดูมือผมนะครับ ต่างกันเยอะเลยนะครับ ให้ดูนะครับให้ดู คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มา ให้ชมกันนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube นะครับน้องๆบอนสีด้วยนะครับ สวัสดีครับผม